ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะคะซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะคะเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะข้อคิดดีๆที่ท่านอาจารย์นั้นได้นำมาฝากกับเราตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานั่นก็คือท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
ก็เรื่องธรรมชาติเราก็พูดไปหลายตอนแล้วล่ะ เรื่องราวของดินน้ำลมไฟเรื่องของ ต้นไม้ใบหญ้าก็ผ่านไปแล้ว วันนี้เราก็มาเรื่องราวของสิงสาราสัตว์ รู้ไหมกันธิยาพรเรื่องราวต่างๆเหล่านี้บางครั้งเราก็เห็นหมูเห็ดเป็ดไก่เราก็เห็นมันวัวควายแต่เราก็ไม่ได้ไปศึกษาหาความรู้อะไรจากตัวละครพวกนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสอนเราได้หลายเรื่องหลายราวแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางครั้งจะเปรียบเปรยท่านก็จะเอาเรื่องม้ามั่งเรื่องบัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเอามาเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยเป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้เคยเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งชื่อธรรมชาติบทเรียนแห่งชีวิตหลายปีมาแล้วล่ะ แล้วก็จับเรื่องราวพวกนี้เอามาเขียนเขียนเขียนแล้วก็มาได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างดี วันนี้เรื่องราวของสัตว์จะเอา เรื่องแรกก่อนก่อนที่ยพรเคยเห็นไอ้โรงเรียนฝึกสัตว์ไหม
เคยค่ะโรงเรียนฝึกสุนัขค่ะ
เวลาเขา
K9 พวกนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ทีนี้ ทำไมสัตว์มันฝึกได้สัตว์ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยสุนัขเนี่ยมันก็ฝึกตัวเองไม่ได้หรอกจริงป่ะ
ค่ะจริงค่ะ
แต่พอมนุษย์ไปฝึกให้ อะไรก็แล้วแต่พอฝึกแล้วมันใช้การได้หมดมนุษย์นี่ถ้าไม่ฝึกก็พอๆกับสัตว์ แต่ถ้าได้รับการฝึกแล้วจะเป็นชั้นยอดพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ว่าช้างม้าวัวควายได้รับการฝึกแล้วก็ใช้การได้ แต่ถ้ามนุษย์ได้รับการฝึกแล้วจะประเสริฐกว่าสัตว์อีกเพราะฉะนั้นในโรงเรียนฝึกสัตว์เนี่ยอาจารย์ก็ได้แนวคิดจากฝรั่งนะเป็นข้อเขียนเล็กๆแต่เราเอามานั่งคิดเราก็ได้ข้อคิดเยอะ คือโรงเรียนฝึกสัตว์เนี่ยมันมีกติกาอย่างนี้กันธิยาพร เขาบอกว่าสัตว์ที่เข้าฝึกเนี่ยต้องผ่านหลักสูตรวิ่งปีนป่ายว่ายน้ำแล้วก็บิน ทีนี้บรรดาสิงสาราสัตว์ก็เข้ามาสิมาเข้าคอร์สเลยใครผ่านหมด4คอร์สนี้ก็เรียกว่าจบหลักสูตรได้ปริญญาสัตว์ไป ไปสมัครงานได้ไปเข้าเขาดินเขาเขียวอะไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่าเป็ดมาก่อนเลย เป็ดนี่ว่ายน้ำได้ไหมกันเนี่ย
ค่ะ
แต่มันจะว่ายไม่เก่งแต่ว่ายน้ำได้นะแต่วิ่งเนี่ยเป็ดวิ่งไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปีนป่ายเนี่ย คือหลักสูตรเขามีวิ่งปีนป่ายว่ายน้ำแล้วก็การบินไอ้เป็ดนี่ว่ายน้ำเนี่ยได้ แต่วิ่งเนี่ยเป็ดมันวิ่งไม่สวยไงขามันแบนแต่ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ปีนป่ายก็สอบตกพอตกเย็นเนี่ยไอ้เป็ดก็ต้องมาซ้อมวิ่งทุกวันวิ่งจนตีนบวม <laughs> ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที ต่อมานกอินทรีแล้วก็บินได้บินเก่งมากบินได้เอตลอดพอมาเดินมาวิ่งมาว่ายน้ำนี่อินทรีก็สอบตกต้องซ่อมกันทุกวันเลย
ค่ะ
นะทีนี้ทั้งเป็ดทั้งอินทรีก็หมดท่าทีนี้ไอ้กระรอกนี่ก็ปีนป่ายได้เอวิ่งได้เอพอว่ายน้ำไอ้กระรอกสอบตก ปลานี่ว่ายน้ำได้เอพอขึ้นบกเป็นไงปลา วิ่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ปลาตีนก็จริงแต่ขึ้นบกก็ไม่ได้ ไอ้ปลาก็ต้องมาซ่อมสิซ่อมวิ่งซ่อมปีนป่ายซ่อมอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนี่ต้องซ่อมหมดเลยทุกตัวเลยไม่มีใครทำได้ทั้งสี่ที่ว่า ไอ้นกอินทรีมันก็ต้องอยู่บนฟ้าจริงป่ะ ปลามันก็ต้องอยู่ในน้ำ ไอ้เป็ดเนี่ยได้ทุกอย่างบินก็ได้ ไอ้เดินก็ได้แต่เป็ดก็ไม่เก่งสักอย่าง เคยได้ยินไหมเขาเรียกว่าเก่งแบบเป็ดๆอ่ะ
ค่ะ
ทำได้แบบเป็ดๆอ่ะคือทำได้นิดๆหน่อยๆบินก็ได้นิดหน่อยใช่ไหมเป็ดอ่ะบินมากไม่ได้ ว่ายน้ำก็ได้นิดหน่อย วิ่งก็ได้ปีนป่ายนี่ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาเนี่ย มันก็ต้องไปฝึกซ้อมอะไรของมันแต่ว่ามันไม่มีความสามารถเฉพาะทางทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในที่สุดไอ้หลักสูตรนี้ก็ไม่มีสัตว์เดรัจฉานใดสำเร็จสักตัวหนึ่งตอนนกอินทรีมันก็ต้องอยู่บนฟ้าปลาก็ต้องอยู่ในน้ำไอ้กระรอกก็ต้องปีนป่ายตาม ความถนัดของมันเนี่ยแหละมันไม่เหมือนกัน ทีนี้เรื่องนี้ที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยมันสอนอะไรสอนว่าคนทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งเหมือนกันหมดนี่ใช่ไหมกัญญาพร
ใช่ค่ะอาจารย์
เอาทหารเรายังแบ่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
เหล่าลาบเหล่าม้าเหล่าปืนเหล่าช่างขนส่งสื่อสารสรรพาวุธเนี่ย
ค่ะ มีทุกเหล่า
ต่างคนต่างก็เรียนเฉพาะทางแต่เวลารบเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทหารราบไปข้างหน้าเอารถถังตามไปเอาปืนใหญ่อยู่หลังสุดยิงเข้าไป ทหารสื่อสารวางข่ายการติดต่อสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็มาสอนว่ามนุษย์เนี่ยเวลาไปมองคนเนี่ยอย่ามองว่าไอ้คนนี้มันเก่งไอ้คนนี้ต้องเก่งเหมือนมันเพราะว่าบางคนอย่างนักร้องเนี่ยมาร้องเพลงเพราะเนี่ยโอ้โหพี่เป้าสายันหรืออะไรต่างลองให้พี่เป้าไปต่อยมวยกับสมรักคำสิงก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักมวยจะมาร้องเพลงมันก็ได้อย่างที่เห็นกันอยู่เพราะว่ามันเก่งเฉพาะเรื่องเฉพาะทาง ไม่เหมือนกันไม่มีใครเก่งแบบ10 อย่าง 8 อย่างหรอก เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้มันก็มาสอนเราว่าเวลาคนเราต้องรู้ตัวว่าเราถนัดทางไหนชอบทางไหนถ้าเรารู้เราถนัดทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นเลยมันก็จะเป็นเลิศในสิ่งที่เราทำไงใช่ไหมเพราะเราจะเลิศทุกอย่างอย่างอีสปบอกว่าเราจะที่หนึ่งทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เราเก่งอะไรเราก็ชอบอะไรเราก็ทำไป ในสิ่งที่เราชอบ อย่างขงจื้อบอกจงเลือกงานที่เราชอบแล้วตลอดชีวิตท่านจะไม่รู้สึกว่าต้องทำงานเห็นไหม อย่างการที่พรชอบเรื่องดนตรีเรื่องอะไรต่างที่เราเรียนมาเราชอบเราก็จะมีความสุขกับงานที่ทำบางทีอย่างไอน์สไตน์หรือเอดิสันเนี่ยเขาไม่รู้วันรู้คืนเลยเวลาทำงานเนี่ย ขนาดเอดิสันเมียเอากับข้าวมาให้กินบูดแล้วยังเก็บไปกินก็นึกว่าเพิ่งเอามาเขาทำงานทีหนึ่งหลายๆวันเพราะมีความรักความผูกพันกับงาน นี่ก็คือสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังว่า โรงเรียนฝึกสัตว์เนี่ยมันมีหลักสูตรอย่างนี้แล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะกันยาพร
ค่ะ
ทีนี้เอาไปดู เคยเห็นเต่าหอยปู สามอย่างนี้มีอะไรคล้ายกันรู้ไหม
เต่าหอยปูค่ะอาจารย์ก็ความเชื่องช้าใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ได้แต่จริงเนี่ยเต่านี่มันไงกระดองแข็งไหม
ค่ะ
หอยแข็งไหม
ค่ะ
ปูแข็งไหม
ค่ะ
สามอย่างเนี่ย ไม่รู้นะอาจารย์ก็จับมารวมๆกันก็ยพอลองนึกถึงเนี่ยเต่าเนี่ยกระดองแข็งอะไรต่างๆเนี่ยใครจะไปทุบไปตีมันก็ยาก
ใช่ค่ะ
แต่ข้างในเต่าก็มีเนื้อน้อยใช่ไหม
ค่ะ
ต่อมาหอย โข่งใช่ไหมแข็งมาข้างนอก หอยแครงอะไร เปลือกแข็งแต่ข้างในเป็นไงมีเนื้อนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาปูก็กระดองแข็ง มีขามีกล้ามใหญ่อะไรต่างๆอ่ะเอาเนื้ออาจจะมีคนแต่เนื้อส่วนมากอะเนื้อปูกินที่ตรงไหนหรือว่ากล้ามปูใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้เนื้อจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เต่าหอยปูสอนอะไรรู้ไหม สอนความเย่อหยิ่งความกลางโอ้อวด พวกนี้คือข้างนอกแข็งนะข้างในจะนิ่มไม่ค่อยมีอะไร แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกเสือสิงห์กระทิงแรด พวกนี้ข้างนอกนิ่มใช่ไหมพวกเสือสิงห์กระทิงแรด
ค่ะ
แล้วข้างในใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่ค่ะแข็งแกร่ง
แล้วฝึกได้ด้วย เสือสิงห์ชะนีลิงอะไรก็แล้วแต่ฝึกได้แต่เต่าหอยปูนี่มีโรงเรียนฝึกเต่าฝึกหอยฝึกปูไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาก็มาเปรียบเทียบกับมนุษย์เราเนี่ยที่ชอบโอ้อวดทะนงตนเย่อหยิ่งจองหองเนี่ยเหมือนกับไอ้พวกกระดองแข็งเหมือนเต่าเหมือนหอยเหมือนปูซึ่งคนที่เย่อหยิ่งกลางอวดทะนงเนี่ยจริงๆแล้วข้างในลึกๆตามหลักจิตวิทยาพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรข้างในมันก็เหมือนกับเต่าหอยปูข้างในมันน้อยอย่างปูมีเลือดไหมไม่มีใช่ไหมเลือดยังไม่มี จริงๆเขาคงจะมีนะเขาบอกอย่าขูดเลือดกับปูแต่ว่าปูไม่ค่อยมีเลือด นะ
ค่ะ
หอยก็มีเนื้อนิดเดียวแต่ตัวใหญ่ใช่ไหมเห็นไหมหอยโข่งหอยอะไรเนี่ยหอยกาบมันเริ่มเลยแต่ว่าข้างในมีเนื้อนิดเดียว แล้วก็ข้างในมีความรู้น้อยก็จะใหญ่ กลางออกมาข้างนอก และเรื่องของสัตว์เดรัจฉานหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรามองให้ดีเนี่ยเราก็จะเปรียบเทียบไอ้พวกกระดองแข็งกับพวกเนื้อนอกอ่อนนิ่มอย่างเสือสิงห์ลิงช้างอะไรพวกนี้ ก็เอามาฝึกได้และมีประโยชน์เยอะและมีพลังเยอะ เพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบกับคน แล้วคนคุยโม้โอ้อวดอะไรต่างๆข้างในก็จะมีน้อยเพราะมันเอาออกมาข้างนอกหมดแล้วไงใช่ไหมกันเลียก่อน
ใช่ค่ะ
มันเอาออกมาข้างนอกหมดแล้วแต่ข้างในมันไม่มีอะไรก็เหมือนเต่าหอยปูมันอยู่ข้างนอกหมดแล้ว แต่เสือสิงห์กระทิงแรดนี่เขาค่อยนิ่มนวล เนื้อก็นิ่มอะไรต่างแต่ว่ามีพลัง เรื่องพวกนี้ก็เอามาสอนมนุษย์ได้อีกว่าคนที่เป็นลักษณะยังไงก็เปรียบเทียบเอานะ บางทีรู้แล้วก็ห้ามพูดนะพูดไปไม่ได้เดี๋ยวเจ้าตัวเขาไม่ชอบ
ค่ะ
<laughs> นี่เห็นไหมกัญญาพรอาจารย์เอามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์ทั้งโลกทั้งนั้นแหละ นักปราชญ์ก็ถึงบอกว่าความฉลาดมีโอกาสมาใกล้ในเวลาที่เราถ่อมตัว มากกว่าในเวลาที่เราโอ้อวดใช่ไหม วิลเลียมเวิร์สเวิร์ดของทางยุโรปเขาเนี่ยแหละ ทีนี้มาดูคราวนี้คนจะรู้จักเยอะ รู้จักแมลงไหม
ค่ะ
แมลงทั่วไปอะเยอะแยะเลยใช่ไหม
ค่ะแมลงวันแมลงปอค่ะ
ทีนี้แมลงเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องมดเนี่ยตระกูลเดียวกันมด ผึ้ง หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แมลงวันกับผึ้งนี่ก็ไม่เหมือนกันนะแมลงเหมือนกันนะ พวกแมลงนี่มี6ขาใช่ไหมแมงมี 8แมลงเนี่ยผึ้งกับแมลงวันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ผึ้งสะอาดแมลงวันสกปรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผึ้งมีประโยชน์แมลงวันไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยเปรียบเทียบได้แต่ที่อาจารย์จะพูดเนี่ยจะพูดในแง่ของ พลังความขยันซื่อสัตย์สามัคคีของพวกผึ้งกับมด อาจารย์จะพูดรวมๆกันไปเลยมันมีความคล้ายกัน นะทีนี้เราได้อะไรจากพวกแมลงพวกนี้เราจะสังเกตไหมว่าไม่ว่ามดว่าผึ้งเนี่ยประการที่หนึ่งที่เด่นที่สุดกันที่พรว่ามันมีคุณธรรมอะไรรู้ไหมความขยัน ขยันไหมมด
ขยันค่ะ
ผึ้งขยันไหม
ขยันค่ะ
เราลองคิดดูสิผึ้งเนี่ยตัวนิดเดียวใช่ไหม มันสร้างรังได้เขาเรียกผึ้งหลวงเคยเห็นไหมใหญ่ๆพอสร้างเสร็จแล้วคนไปเอามันมากินได้อีก
ค่ะเคยเห็นค่ะ
แล้วไอ้ผึ้งเนี่ยมันไปเอาน้ำตาลมาจากไหนมาสร้างรังรังก็เป็นน้ำตาลหวานแล้วก็คนก็ไปสอยมันไม่ไปอยู่ในป่าในภูเขาสูงๆใช่ไหมคนก็อยากจะได้ใช่ไหม มันไปเอาน้ำตาลมาจากเพชรบุรีอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ ผึ้งมาจากอะไรใบไม้ต้นไม้ดอกไม้ใช่ไหมเล็กๆน้อยๆโดยไปจิบมาทีละนิดละนิดแล้วก็มาสร้างเป็นรังเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นที่พักพิงเป็นอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะแยะไปหมดเลยนี่คือความขยัน ต่อมาก็ความอดทน นะใครไปตีรังผึ้งก็โดนต่อยกันตายผึ้งก็มีเหล็กในอยู่ก็ใช้เหล็กในนะให้เป็นประโยชน์นะอดทนแล้วก็ต้องสร้างกันใหม่เรื่อยๆไปมดก็เหมือนกันนะมดพอรังพังมันก็ต้องสร้างใหม่ของมันมีความอดทน ทีนี้ความซื่อสัตย์จงรักภักดีเนี่ยสำคัญเลยแหละที่อาจารย์จะชี้ รู้ไหมมีการทดลองเขาเอาผึ้งนางพญาเนี่ยก็รวมกับลูกน้องเนี่ยแล้วเขาก็ดึงตัวนางพญาเนี่ย เอาไปไว้อีกหลังหนึ่งพักเดียวไอ้ลูกผึ้งทั้งหลายลูกน้องทั้งหลายนี่ก็บินตามนางพญาไปกันเป็นแถวเลย ทีนี้ เอาใหม่ มดเนี่ยมันจะมีวรรณะอยู่สี่วรรณะเหมือนกับอินเดียเลยนะ <laughs> มันมีอะไรมีพญา มีนางพญา มีมดทหาร มีมดงาน ไอ้ผึ้งก็คงคล้ายๆกันมดทหารก็จะมีเขี้ยวใช่ไหมกัญญาพรเวลาโดนมดกัดเนี่ยเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
นั่นแหละมันมีเขี้ยวนะ ไอ้มดงานนี่ก็จะขยัน ไปหา น้ำตาลหาอะไรต่างๆเอาเนี้ยมากักตุนไว้ ให้นางพญากับพญากินเพราะนางพญาเนี่ยจะคลอดลูกออกมาที เป็นพันเป็นหมื่นตัวต้องดูแลถ้าไม่มีนางพญานี่ก็ไม่มีชนรุ่นต่อไปแล้ว แต่นี้เวลา ไอ้มดงานเนี่ยมันได้ของมาได้ เม็ดข้าวมาได้อะไรต่างๆมันต้องไปให้นางพญากับพญากินก่อนนะ ลองลงมาถึงจะเป็นมดทหาร สุดท้ายแล้วไอ้มดงานเนี่ยไปหามาจริงแต่เป็นวาระสุดท้ายที่จะได้กิน เห็นไหมเนี่ยความซื่อสัตย์จงรักภักดีแล้วเวลาใครมาทำลายรังไม่ว่าผึ้งว่ามด มันสู้ไหม
สู้ค่ะ
สมัยเด็กๆเราเรียนไอ้ช้างเนี่ยเกเร ไปทำลายรังมดไปไงมดตัวเล็กกูเหยียบซะก็ตายปรากฏไปไงมดวิ่งเข้ารูหู รูตารูจมูกเต็มไปหมดเลยงวงเงิงช้างสู้ไม่ไหวร้องแปลนหนีไปเลยเห็นไหม
ค่ะ
ดูถูกมดตัวเล็กๆไม่ได้เพราะฉะนั้นมดมันมีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันมีความขยันมีความซื่อสัตย์เห็นไหมเอาแค่นี้แมลงแค่นี้ เราก็เป็นบทเรียนให้กับชีวิตของเราได้ใช่ไหมกันทิยาพร
ใช่ค่ะ
เราอย่าไปดูถูกว่าเอ๊ะแมลงตัวเล็กๆเนี่ยมันสอนเรา แต่เราไม่รู้ไง แล้วมันมีแบ่งหน้าที่กันทำงานไม่เกี่ยงกันเห็นมดมันเกี่ยงมีนอนหลับไหมล่ะไม่มี พวกเราซะอีก <laughs> ให้ช่วยกันขนของอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูพักก่อนนะรอก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมนี่เกี่ยงกัน ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ไม่ย่อท้ออุปสรรคเขาเคยมีอาจารย์เคยดูสารคดี Discovery ยังไงเขาทดสอบไอ้รังมดเนี่ยมันตกลงไปในน้ำ ปรากฏว่ามดเนี่ย กี่วันกี่คืนก็แล้วแต่มันจะต้องเอาลังมันเนี่ยขึ้นมาข้างบนให้ได้ มันก็ไปเอาลังมาขึ้นมาขึ้นไม่ได้มันก็ต้อง ทำของมันอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าลังมันจะขึ้นจากน้ำได้เห็นไหมเนี่ยความไม่ย่อท้อไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางได้ มนุษย์เราก็ได้ข้อคิดตรงนี้นะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอุปสรรคมันก็มีอยู่แล้วไม่ว่าสัตว์ว่าคนนะเสียสละ สิ่งต่างๆเหล่านี้ความขยันขันแข็งมีความสมัครสมานสามัคคีเนี่ยก็สามารถที่จะน้อมนำเอามาใช้ในชีวิตของความเป็นมนุษย์เราได้ เห็นไหมเราจะเห็นสัตว์เล็กๆน้อยๆตั้งแต่ตัวเล็กถึงตัวใหญ่ หรือช้างเนี่ย การที่พรเห็นเขาฝึกช้างไหม
เคยค่ะ
ช้างนี่เขาฝึกสุดยอดเลยนะ
ค่ะ
เขาฝึกจะเล่าให้ฟังแทรกนิดนึง ในประเทศอินเดียเขาจะเอาลูกช้างเนี่ย มาผูกไว้กับเสาซุงแล้วก็ ฝึกให้ช้างเดินให้ช้างทำอะไรต่างๆได้ตั้งแต่ตัวเล็กๆผูกขาไว้พอโตขึ้นมาเนี่ย จากเชือกใหญ่ๆเนี่ยกลายเป็นเชือกเล็กๆและจากไอ้เสาซุงใหญ่ๆกลายเป็นหลักแค่ศอกเดียวปักไว้ ช้างตัวใหญ่ๆกับหลักที่ปักแค่ศอกหรือคืบสองคืบเนี่ยการวิทยาพรว่ามันดีดทีเดียวหลุดไหม
หลุดค่ะ
หลุดแต่ทำไมช้างไม่ดีดให้หลุด เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเคยชินไง มันเคยชินกับการที่ผูกไว้ไง ผูกแล้วก็ต้องฝึกอย่างนี้อย่างนี้มาจนกระทั่งขามันก็ชินกับไอ้เชือก อันโตๆแต่ตอนหลังแม้จะเชือกเล็กแล้วหลักปักเล็กๆนิดเดียวเนี่ยอาจารย์เคยฟังเกาหลีเข้ามาบรรยาย ไอ้เรื่องจิตวิทยาพวกนี้ก็บอกว่า พอไฟไหม้ป่ามาไอ้ช้างที่ฝึกพวกนี้ดีดนิดเดียวก็หลุดแล้ววิ่งหนีเข้าป่าได้ เขาสอนอะไรรู้ไหมเรื่องช้างเนี่ย เขาสอนว่ามนุษย์มีศักยภาพเยอะพอๆกับช้างแหละเหมือนช้าง แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่ เราปล่อยให้ยักษ์มันหลับอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา ก็เหมือนช้างไงมีพลังใช่ไหมที่ถามเมื่อกี้ ที่จะดีดอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่พอมันถูกเชือกผูกจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีปีเป็นหลายปีมันก็เกิดความเคยชินไง
ความเคยชินค่ะ
ความเคยชินนี่ดีไหมดีนะถ้าเกิดความเคยชินในสิ่งที่ดี
ค่ะ
แต่ชินอย่างนี้มันจะชินแบบมัน เหมือนกับการเยี่ยมพร ทำงานไปทำไมวันอยู่ไปวันๆอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่นี้แหละเนี่ยเห็นไหมเคยชินพอเราชินบ่อยๆนานๆเข้ามาก็ติดเป็นนิสัยเป็นสันดานแล้วก็เราจะทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยไม่มีใครก็ทำก็เราทำไม่ได้แล้วนะเชื่อเถอะ ประเทศเรามันก็แค่นี้ทำไปก็อย่างนั้นเห็นไหมเราจะพูดในทำนองนี้เยอะไหมเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะ
แล้วพอพูดบ่อยๆเนี่ยไอ้จิตใต้สำนึกมันก็รับมุกสิ เฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ยไม่ได้นะเรามันจนเรามันแย่เรามันไม่มีความสามารถพูดบ่อยๆมาจิตใต้สำนึกมันก็ memory ไว้ พอ memory หนักๆก็จะเป็นวิถีชีวิตของเราไป เนี่ยเอามาแทรกให้ดูว่าเรื่องราวบางทีเล็กๆน้อยๆพวกนี้ ถ้าสามารถได้ข้อคิดเอามาในการดำเนินชีวิตมันก็จะช่วยได้เยอะ อีกสักเรื่องหนึ่ง ปลา กันที่พรว่าปลาเนี่ยเวลามันว่ายเห็นว่ายตามน้ำหรือทวนน้
ว่ายทวนน้ำค่ะ
ำทำไมว่ายทวน
เพราะถ้าตามน้ำมันก็ถ้าเผื่อมีคนมาดักจับก็โดนหมดค่ะ
นั่นธรรมชาติของมัน ธรรมชาติปลาไม่ได้เข้าโรงเรียนปลานะไม่ได้สอนแต่ปลามันต้องว่ายทวนน้ำ
ค่ะ
เราลองนึกถึงความจริงนะการที่พรอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้ถ้าปลามันว่ายตามน้ำนี่เป็นไง
โดน
มันก็ไหลลงทะเลเราก็สบายเลยแถวสมุทรปราการก็อวนเอาแหมาดักอยู่เลยไหม
ไหลลงค่ะ ดักจับหมดเลยใช่ค่ะ
หมดเลยหมดเลยเสร็จเลยแต่เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยให้ปลาเนี่ยทวนกระแสทวนน้ำมันเลยอยู่รอดได้ไง เพราะฉะนั้นปลาเนี่ยมีปลาชนิดเดียวที่หลวงวิจิตรวาทการเนี่ยบอก ปลามีปลาชนิดเดียวที่ว่ายตามน้ำก็คือ ปลาตายเท่านั้น ทีนี้มาเปรียบเทียบทำไมอาจารย์เอามาพูดเรื่องปลา เดี๋ยวยังมีปลาอย่างเที่ยวปลาอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ที่เอามาพูดเนี่ยหมายถึงว่ามนุษย์เราเนี่ย มันก็เหมือนเราว่ายทวนน้ำมนุษย์เนี่ยเหมือนกับว่ายทวนกิเลสตัณหาจริงป่ะ
จริงค่ะ
ถ้าการที่พรทำตามกิเลสตัณหานี่จบเลยนะ โอ้โหเห็นแหวนสวยๆก็อยากซื้อเห็นรถงามๆก็อยากจะผ่อนเห็นบ้านหรูๆคอนโดดีๆก็อยากจะซื้อเห็นอะไรก็อยากจะซื้อไปหมดเลยตามกิเลสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากได้อะไรก็ไปหมดเลยนี่แหละเราว่ายตามเมื่อไหร่แล้วก็จบเพราะนั้นในการดำเนินชีวิตในโลกมนุษย์เนี่ยมันเหมือนต้องทวนกระแสอย่างที่พระเจ้าบอกต้องทวนกับตัณหาถ้าเราตามกระแสเมื่อไหร่ก็จบเลย อย่างผู้ชายรูปเรามีตังเยอะได้เมียคนเอ้าไอ้คนว่าคนนี้ก็สวยไอ้คนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยเนี่ยตามไปเรื่อยเลยจบแล้ว นี่แหละคือมนุษย์ก็ต้องไหลทวนกระแสเหมือนที่ปลาว่ายทวนน้ำนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าเรามนุษย์เราตามกระแสโลภโกรธหลง ตามหลักการมันก็ไปเข้ามาเรื่อยๆจบเลยชีวิตไม่ได้ก้าวหน้าไปข้างไหน ปลามันต้องว่ายทวนน้ำ
ค่ะ
เนี่ยอย่างที่ทางนักปราชญ์ก็บอกว่ามนุษย์สามารถทะยานเหนือภาวการได้ มนุษย์ไม่ได้ถูกลิขิตมาเป็นเหยื่อแห่งพันธุกรรมหรือสภาพแวดล้อม มนุษย์สามารถจะปรับปรุงลักษณะนิสัยของตนได้ ด้วยการสร้างนิสัยควบคุมตนเองอย่างอาจหาญ นี่ เรียนเจมส์เขาบอกไว้งั้นเพราะฉะนั้นการว่ายทวนน้ำของปลากับการว่ายทวนกระแสของมนุษย์
ค่ะ
เหมือนมนุษย์เราไม่ต้องเรื่องทวนกระแสกิเลสตัณหา แค่เราเกิดมายากจนหรืออาการไม่ครบ32ถ้าเรายอมตามนั้นก็จบกัน ก็ลอยตามน้ำไปก็ลงทะเลไปหรือโดนเขาจับไปกินแต่ถ้าเราสู้ เราก็ลุกขึ้นมาต่อสู้การต่อสู้นี่แหละก็คือการว่ายทวนน้ำ เราก็มีพลังเราก็มีอุปสรรคมาขัดขวางเราก็ต่อสู้ได้พอต่อสู้ได้ไอ้อุปสรรคไอ้ที่เรียกว่าปัญหามันก็ต้องใช้ปัญญาพอใช้ปัญญาเนี่ย เราก็จะเข้มแข็ง เราก็จะอยู่ในโลกอย่างปลอดภัยมิฉะนั้นเราก็จะตามกระแสโลกไปเรื่อยๆ ในที่สุดชีวิตมันก็อับเฉาไปเรื่อยๆใช่ไหมกันเทียพร
ใช่ค่ะ
เป็นไงในวันนี้เอาเรื่องราวแค่เรื่องสัตว์ก็ยังมีเยอะนะเดี๋ยวงวดหน้าก็จะเป็นการตกปลาที่ยิ่งใหญ่ของจีนเขานะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี 2564 ในวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9:59 น.ณ วัดกาญจนสิงหาสวรวิหาร แขวงคลองชักพระเขตตลิ่งชันกรุงเทพขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่กรมการเงินทหารหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพไทยชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยเลขบัญชี 157-207-6196 หรือสามารถบริจาคได้ในพิธีถวายผ้าพระกฐินสอบถามรายละเอียดโทร 02 575 6369
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย